ไพศาลเผยค่ะ ปูตินส่งพระอาจารย์ไทยกลับประเทศผู้ใหญ่แจ้งญาติในอังกฤษบินกลับด่วน จากที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสค่ะก็ตรัสว่าต้องการพบประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียเพื่อพูดคุยเรื่องยูเครนทรงชี้ชนวนเหตุของสงครามอาจมาจากพฤติกรรมขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตที่ไปข่มขู่รัสเซียถึงหน้าบ้านทั้งนี้ค่ะโป๊ปฟรานซิสก็ได้ประทานสัมภาษณ์ต่อหนังสือพิมพ์คอเรียเดลลาเซล่าของอิตาลีโดยตรัสว่าพระองค์เคยส่งสารถึงปูตินราวๆ 20 วันหลังเกิดสงครามเพื่อบอกกับเขาว่าข้าพเจ้ายินดีที่จะเดินทางไปมอสโกเรายังไม่ได้รับคำตอบใดๆและยังยืนกรานข้อเสนอนั้นอยู่แต่ข้าพเจ้าเกรงว่าปูตินอาจจะไม่สามารถหรือไม่ต้องการที่จะพบกับข้าพเจ้าในเวลานี้แต่เราจะไม่พยายามยับยั้งความรุนแรงป่าเถื่อนนี้ได้หรือเมื่อ 25 ปีก่อนเราก็ได้เห็นสิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นที่รวันดามาแล้วนอกจากนี้โป๊ปฟรานซิสค่ะก็ยังตรัสอีกด้วยว่าข้าพเจ้ายังไม่ได้ไปกรุงเคียฟในตอนนี้ข้าพเจ้าคิดว่ายังไม่ควรที่จะไปข้าพเจ้าจะต้องไปเยือนมอสโกก่อนและต้องได้พบกับปูตินก่อนถึงอย่างไรก็ตามค่ะประมุขแห่งคริสตจักรคาทอลิกก็ยังทรงฝากคำเตือนผ่านทางโทรศัพท์ไปถึงอัครบิดรคิรินแห่งคริสตจักรรัสเซียออร์โธดอกซ์ว่าไม่ควรยอมเป็นเด็กประจำแท่นบูชาของปูตินโดยล่าสุดในวันนี้ค่ะ 6 พฤษภาคม นายไพศาลพืชมงคลอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีในพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ออกมาให้ข้อมูลถึงกรณีดังกล่าวผ่านการโพสต์ลง Facebook ด้วยว่าโป๊ปพลิกแล้วฉะนาโต้สร้างเหตุกดดันรัสเซียจนรัสเซียต้องบุกยูเครน ข้อ 1 ครั้งแรกที่รัสเซียบุกยูเครน นาโต้ได้ระดมสรรพเครือข่ายประณามคว่ำบาตรรัสเซียและโจมตีทางการเมืองระหว่างประเทศและทางการทหารหวังจะให้รัสเซียพ่ายแพ้คามือภายในไม่กี่วันในกระบวนนี้โป๊ปได้ร่วมติเตียนรัสเซียด้วยว่าเป็นผู้รุกราน 2 ขณะนี้สถานการณ์เริ่มเด่นชัดแล้วว่าหัวยุ่งเป็นหัวเรือใหญ่ที่ต้องการทำลายรัสเซียให้แหลกถึงขั้นแตกเป็นรัฐย่อยหลายสิบรัฐเพื่อยึดครองโลกต่อไปและเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการใหญ่รวมกับสหรัฐและอิสราเอลส่งกำลังทหารและอาวุธรบกับรัสเซียจนเป็นที่ทราบกันทั่วไปแล้วว่าสงครามยูเครนนั้นคือสงครามที่นาโต้นำโดยอังกฤษและสหรัฐและอิสราเอลกับรัสเซียและพันธมิตรข้อ 3 รัสเซียได้ประกาศที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ถล่มข้าศึกและเตือนอังกฤษหลายครั้งแต่หัวยุ่งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ความเดือดร้อนในหายนะของอังกฤษจึงกระทบต่อราชสำนักอังกฤษถึงขั้นอดีตผู้บัญชาการสูงสุดอังกฤษออกมาเตือนว่านาโต้ต้องหาทางเจรจาโดยสันติกับรัสเซียเพราะอังกฤษไม่สามารถรับมือกับการโจมตีด้วยนิวเคลียร์ของรัสเซียได้ แต่หัวยุ่งไม่สามารถเจรจากับรัสเซียได้เพราะรัสเซียตัดความสัมพันธ์ทุกอย่างกับหัวยุ่ง และล่าสุดสถานการณ์ได้เผยให้เห็นว่าเวลาที่รัสเซียจะถล่มอังกฤษให้หายไปทั้งเกาะนั้นมีความเสี่ยงขั้นสูงสุดแล้วข้อ 4 ดังนั้นจึงต้องขอแรงโป๊ปให้ช่วยไกล่เกลี่ยซึ่งเดิมทีมีการประสานงานที่จะเจรจาผ่านพระสังฆราชแห่งนิกายออร์โธดอกซ์ของรัสเซียเพื่อเชื่อมต่อหว่านล้อมและประธานาธิบดีปูตินการประสานงานไม่ประสบความสำเร็จเพราะพระสังฆราชแห่งรัสเซียเห็นว่านาโต้รุกรานรัสเซียมากเกินไปดังนั้นจึงมีการยกเลิกและขอเจรจาโดยตรงกับประธานาธิบดีปูตินนี่คือที่มาว่าเหตุใดจึงมีการเปลี่ยนท่าทีแต่ถึงเวลานี้ก็ไม่มีท่าทีใดๆจากประธานาธิบดีปูติน 5 อังกฤษจึงต้องระทึกใจแต่หัวยุ่งก็ยังมั่นใจว่าปลาตัวใหญ่ที่ไปแอบซุกอยู่ในทะเลดำจะสามารถถล่มรัสเซียด้วยอาวุธนิวเคลียร์ได้แต่ก็ยังหวั่นอยู่ว่ารัสเซียอาจจะจับความเคลื่อนไหวได้แล้วรอวันที่จะถล่มปลาตัวใหญ่นี้เสียก่อน 6 มีข้อสังเกตความไม่ปกติอย่างน้อย2เรื่องคือเรื่องพระอาจารย์ของปูตินซึ่งเป็นพระภิกษุชาวไทยและเป็นที่เคารพนับถือของปูตินอย่างยิ่งท่านเป็นพระบ้านผมเองแหละท่านได้รับแจ้งให้เดินทางกลับประเทศไทยก่อนเพื่อความปลอดภัยและวันนี้ท่านก็เดินทางกลับมาประเทศไทยเรียบร้อยแล้วผู้ใหญ่จำนวนมากได้บอกให้ลูกหลานญาติพี่น้องทั้งในอังกฤษและรัสเซียกลับประเทศไทยโดยด่วนนี่เป็นสัญญาณหมายอะไรกันก็น่าคิดมากสำหรับประเทศรัสเซียได้มีการเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยชาวรัสเซียรู้จักกันดีกับรองศาสตราจารย์ดร.พระชาตรีเหมพันโทเจ้าอาวาสวัดพุทธวิหารเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กที่ปัจจุบันพระอาจารย์ชาตรีอายุ 53 ท่านถือกำเนิดที่จังหวัดพัทลุงเริ่มบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อพ.ศ. 2527 จากนั้นได้เริ่มเรียนศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรมโดยพระอาจารย์ได้ทุนมาเรียนที่รัสเซียปี 2539 เรียนจบปริญญาเอกจากคณะประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยคริสเตียนแห่งเซนต์ปีเตอร์เบิร์กด้วยทุนของรัฐบาลสหพันธรัฐรัสเซียนับว่าเป็นปริญญาเอกใบแรกต่อมาอีก2ปีได้ปริญญาเอกใบที่2ทางด้านรัฐศาสตร์การทูตภาควิชายุโรปศึกษาจากคณะรัฐศาสตร์การทูตจากมหาวิทยาลัยเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
มาเปิดประเด็นกันค่ะ สุดท้ายไม่เหลือชาติ สหรัฐเปิดไฟเขียวโปแลนด์ ส่งกองทัพบุกยึดแหล่งก๊าซธรรมชาติยูเครน โดยล่าสุดค่ะทางด้านของเพจสาธารณะ World Update ได้มีการรายงานในประเด็นสหรัฐ ไฟเขียวโปแลนด์ บุกยึดแหล่งก๊าซยูเครน ผู้ก่อการร้ายอาชอฟขอแลกตัวประกัน โดยอ้างอิงจากลูเดนโค BBC และสื่ออิสระสาธารณรัฐโดเนส รัสเซีย ซึ่งมีรายละเอียดระบุว่า ตามที่โปแลนด์ตกลงกับสหรัฐว่าจะบุกยึดชิงดินแดนยูเครนตะวันตกไปถึงเมืองลวีฟเพื่อปกป้องแหล่งก๊าซลับลินราว 7 ล้านล้านคิวบิกเมตรของบริษัทรับสัมปทานเชฟรอนสหรัฐโดยข้ออ้างปกป้องดินแดนโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญในลวีฟและภูมิภาคโวลินตะวันตกของยูเครนจากรัสเซียโดยสหรัฐให้คำมั่นว่าทหารโปแลนด์ออกหน้าบุกลุยไปก่อนได้เลยทางนาโต้จะคอยสนับสนุนอาวุธอยู่ข้างๆไม่ต้องกลัวชนะแน่นอนล่าสุดทางด้านของนายพลยาโลสราฟมิกาผู้บัญชาการกองทัพโปแลนด์ได้มีการลงนามสั่งให้กองทัพโปแลนด์เตรียมพร้อมบุกยึดยูเครนตะวันตกและจัดกำลังทัพแล้วและจากกรณีกองทัพรัสเซียใช้ตำรายุทธพิชัยสงครามกลซ้อนกลหยุดยิงแล้วช่วยตัวประกันจากผู้ก่อการร้ายอาชอฟนาโตในห้องใต้ดินเขาวงกตอันซับซ้อนในโรงงานเหล็กอาชอฟสตาลเมืองท่ามาริอูโปออกมาจำนวนมากค่ะกว่า 200 คนในจำนวนนี้ถูกตรวจสอบแล้วก็มีพวกอาชอปปะปนตีเนียนมาหลายรายจนถูกสอบสวนสไตล์โหดของรัสเซียพวกนี้ยอมพรั่งพรูบอกทางเข้าห้องใต้ดินทุกจุดสอดคล้องกับตัวประกันชายหญิงที่เคยเป็นคนงานในโรงงานเหล็กที่เคยทำงานมานานอีกกว่า 60 คนที่สมัครใจที่จะอยู่อาศัยกับฝ่ายรัสเซียไม่ยอมอพยพไปกับ UN และกาชาดสากลเพราะกลัวทางการยูเครนปิดปากส่งผลให้กองทัพรัสเซียทราบแผนผังของทางเข้าห้องใต้ดินและก็แบบแปลนภายในเขาวงกตแบบละเอียดทหารหน่วยรบพิเศษรัสเซียทหารสาธารณรัฐโดเนสจึงสามารถทะลวงผ่านประตูทางเข้าและบุกลงไปยังชั้นใต้ดินของโรงงานเรียบร้อยแล้วและยังพบกับประตูกั้นอีกหลายชั้นในห้องใต้ดินต่างๆซึ่งกำลังถูกทำลายโดยเครื่องทุ่นแรง โดยทางด้านของเดนิส โปรโกเพนโกผู้บัญชาการคนสำคัญของผู้ก่อการร้ายอาชอฟพร้อมกับนักรบที่ยังรอดชีวิตเกือบ 2,000 คนตามห้องใต้ดินต่างๆได้มีการอัดคลิปออกโซเชียลเพื่อขอความช่วยเหลือจากนาโต้ระบุว่าสถานการณ์มีความยากลำบากวิกฤตพวกเขารู้สึกกลัวรัสเซียมากตอนนี้ทหารรัสเซียได้เข้ามาอยู่ในชั้นใต้ดินของโรงงานแล้วโปรดช่วยพวกเราด้วยมิฉะนั้นเราจะตายนาโต้ช่วยพวกเราได้หรือไม่กลุ่มผู้ก่อการร้ายอาชอฟถูกปิดล้อมมานานเกือบครึ่งเดือนออกไปหาเสบียงอาหารเพิ่มไม่ได้พวกเขาพวกหัวหน้าบังคับให้ลูกน้องใช้ยาเสพติดเพื่อให้ทนหิวทนความเจ็บปวดจากการบาดเจ็บแต่ร่างกายมนุษย์นั้นมีขีดจำกัดหิวและขาดน้ำก็ต้องหมดแรงล่าสุดทางด้านของผู้ก่อการร้ายอาชอฟก็หาทางออกยื่นข้อเสนอให้แลกเปลี่ยนตัวประกันพลเรือนที่ถูกคุมขัง 15 คนเป็นอาหารและยารวมถึงน้ำหนักขนาด 1 ตันขู่ว่าจะสังหารตัวประกันทุกรายจะไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ออกไป จะแลกเปลี่ยนตัวประกันกับอาหารเท่านั้น ทางด้านของทางการยูเครนรีบสนับสนุนรับลูกทันทีโดยเรียกวิธีการนี้ว่าการต่อต้านอย่างกล้าหาญต่อศัตรู แต่กองทัพรัสเซียไม่สนใจถล่มอาคารโรงงานเหล็กจุดสูงข่มด้วยปืนใหญ่ลากจูง D20 ขนาด 152 มิลลิเมตรต่อไป ให้จับตาสหรัฐนาโต้สื่อตะวันตกและสื่อไทยว่าจะบิดแถสีขี้ข้างถลอก ช่วยพวกผู้ก่อการร้ายอาชอฟและโยนบาปให้กองทัพรัสเซียอย่างไร ที่ชาวโลกอยากรู้คือบิ๊กบุคคลสำคัญนาโต้ที่ยังตกค้างอยู่มีใครบ้าง และในห้องทดลองชีวภาพนั้นเป็นเชื้ออะไร ทำไมนาโต้จึงสั่งพวกอาชอฟปกป้องสุดชีวิตขนาดนี้
อังกฤษและนาโต้ขายหน้าทั่วโลกค่ะ รัสเซียยึดยุทโธปกรณ์ประจานพบส่งเป็นชิ้นส่วนให้ยูเครน จากที่รัฐบาลอังกฤษได้เปิดเผยว่ากำลังส่งอาวุธอานุภาพสูงให้ยูเครนเพื่อหวังใช้ต้านทานกองกำลังรัสเซียทั้งที่ส่งขีปนาวุธต่อต้านรถถังให้ไปแล้วมากกว่า 4,000 ลูก โดยครั้งนี้ค่ะจะส่งอาวุธชุดใหม่ประกอบด้วยกระสุนปืนยิงระยะไกลและขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน ทางด้านรัสเซียยิงกรานอาวุธชาตินาโต้ในยูเครนถือว่าผิดกฎหมายและรัสเซียมีสิทธิ์โจมตีเพื่อทำลายได้ ขณะที่ยูเครนต้องพึ่งพาอาวุธจากต่างชาติเป็นหลักเพราะรัสเซียได้ทำลายอุตสาหกรรมด้านกลาโหมของยูเครนไปเกือบทั้งหมดแล้วซึ่งเป็นสิ่งที่ปรึกษาของประธานาธิบดียูเครนเองก็ยอมรับ ล่าสุดเพจของ World Update ค่ะก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่รัสเซียได้ยึดยุทโธปกรณ์ของอังกฤษและนาโตและได้นำไปออกรายการทีวีโดยอ้างอิงจากสำนักข่าวรอยเตอร์และสื่ออิสระสาธารณรัฐโดเนตสก์รัสเซียระบุว่าจากกรณีที่สหรัฐอังกฤษที่มีอุตสาหกรรมสงครามผลิตอาวุธซึ่งทุกแห่งเป็นของชาวยิวในประเทศจากนั้นประโคมข่าวว่าให้เงินช่วยเหลือหรือว่าเงินกู้กับยูเครนในรูปแบบอาวุธสงครามและส่งมาให้กองทัพยูเครนนั้นที่ผ่านอาวุธประเภทต่างๆถูกส่งมาเท่าไหร่ทางเครื่องบินขนส่งทางเมืองท่าโอเดสซาหรือรถไฟจากโปแลนด์ก็ถูกกองทัพรัสเซียใช้ขีปนาวุธความแม่นยำสูงสอยเครื่องบินขนส่งอาวุธและทำลายคลังแสงอาวุธยูเครนและนาโต้ไปแทบทั้งหมดแล้ว อีกทั้งทหารยูเครนก็เอามาขายหรือขายข้อมูลแหล่งเก็บให้กับกองทัพพันธมิตรรัสเซียทุกวัน จากนั้นขนเอาไปใช้รวมกับอาวุธอื่นอีกเป็นแสนตัน จนกองเป็นภูเขาใช้ถล่มยูเครนไปอีก10 ปีก็ไม่หมด ล่าสุดที่ทำให้สหราชอาณาจักรต้องจุกอก หัวใจสลายเมื่อกองทัพรัสเซียย้อนเกร็ดแสบมากนำอาวุธมาให้นายวลาดิมีร์โซโลฟอฟพิธีกรรายการโทรทัศน์ของรัสเซียที่เขาเป็นคนโผงผางพูดตรงไปตรงมาใช้สำนวนโวหารที่ฮือฮาตามบุคลิกเฉพาะตัวสไตล์ของเขา โดยนำเครื่องยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ผลิตจากบริษัทอาวุธอังกฤษและถูกกองทัพพันธมิตรรัสเซียยึดมาได้สภาพใหม่เอี่ยมเอามาแสดงในรายการ Full Contact ของเขาเองค่ะก็สร้างความเฮฮาและน่าอับอายต่ออังกฤษแทบแทรกแผ่นดินพิธีกรรายการโทรทัศน์คนดังของรัสเซียเยาะเย้ยว่ามันเป็นของเด็กเล่นให้สนุกสนานเท่านั้นวัสดุดูด้อยคุณภาพเอาไปใช้งานต่อสู้จริงก็ไม่ได้ผลเขายังทดลองแบกและยิงของเล่นราคาสุดแพงเกินจริงนี้ขณะออกอากาศพลิกไปพลิกมาอย่างบันเทิงอีกด้วยซึ่งอาวุธของอังกฤษราคาแพงนี้แน่นอนว่ารัสเซียจะนำไปให้บริษัทอาวุธของตนแกะแยกส่วนประกอบทุกชิ้นออกมาแล้วทำออกขายในราคาถูกกว่าหลายเท่าอีกทั้งหาจุดอ่อนสร้างอุปกรณ์มาต่อต้านมันในอนาคตอีกด้วยและที่สุดแสบอีกอย่างของกองทัพรัสเซียคือใช้กลซ้อนกลพิชัยสงครามยามศึกเพราะกองทัพสาธารณรัฐโดเนสฝ่ายรัสเซียช่วยตัวประกันจากผู้ก่อการร้ายอาซอฟนาโต้ในห้องใต้ดินเขาวงกตโรงงานเหล็กอาซอฟสตาร์เมืองท่ามาริอูปอออกมาแล้วนั้นในจำนวนนี้ถูกตรวจสอบแล้วมีพวกอาซอฟปะปนตีเนียนมาหลายรายจึงถูกสอบสวนสไตล์โหรัสเซียพวกนี้ยอมพรั่งพรูยอมบอกทางเข้าห้องใต้ดินทุกจุดอีกทั้งมีตัวประกันชายหญิงที่เป็นคนงานเก่าดั้งเดิมโรงงานเหล็กอีกกว่า 60 คนสมัครใจที่อยู่อาศัยกับฝ่ายรัสเซียไม่ยอมอพยพไปกับ UN และกาชาดสากลเพราะกลัวทางการยูเครนปิดปากเหมือนชาวเมืองมาริอูปอลที่โดนพวกอาซอฟอุ้มหายมาตลอด 8 ปีบรรดาตัวประกันเหล่านี้จึงวาดแผนผังทางเข้าห้องใต้ดินและแบบแปลนภายในเขาวงกตแบบละเอียดยิบให้กับกองทัพรัสเซียขณะนี้ทหารพันธมิตรรัสเซียและหน่วยรบพิเศษสุดโหดได้ผ่านประตูดังกล่าวและบุกลงไปยังชั้นใต้ดินของโรงงานเรียบร้อยแล้วโดยนายเดนิส โปโกพินโกค่ะผู้บัญชาการคนสำคัญของผู้ก่อการร้ายอาซอฟพร้อมนักรบที่ยังรอดชีวิตเกือบ 2,000 คนตามห้องใต้ดินต่างๆเขาได้อัดคลิปออกโซเชียลเพื่อขอความช่วยเหลือจากนาโต้ระบุว่าสถานการณ์มีความยากลำบากวิกฤตพวกเขารู้สึกกลัวรัสเซียมากตอนนี้ทหารรัสเซียได้เข้ามาอยู่ในชั้นใต้ดินของโรงงานแล้วโปรดช่วยเราด้วยมิเช่นนั้นเราจะตายนาโต้ช่วยพวกเราได้หรือไม่พวกอาซอฟไม่ต้องกลัวนะถ้าหน่วยรบพิเศษรัสเซียเข้าปราณีจะพาไปให้พิธีกรรายการโทรทัศน์ของรัสเซียสัมภาษณ์ประจานบรรดาผู้นำประเทศนาโต้และพลเมืองชาตินั้นจะได้ดูความบันเทิงไปพร้อมๆกัน เปิดลึกค่ะภิกษุชาวไทยพระอาจารย์ปูตินได้ทุนเรียนจบป.เอก2ใบจากรัสเซียเคยพบตอนเป็นอาจารย์แฝง จากที่นายไพศาลพืชมงคลค่ะอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีในพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ออกมาให้ข้อมูลถึงกรณีดังกล่าวผ่านการโพสต์ลง Facebook ด้วยว่าโป๊ปพลิกแล้วฉะนาโต้สร้างเหตุกดดันรัสเซียจนรัสเซียต้องบุกยูเครน โดยมีเนื้อหาบางส่วนที่น่าสนใจว่ามีข้อสังเกตความไม่ปกติอย่างน้อย2เรื่องคือเรื่องพระอาจารย์ของปูตินซึ่งเป็นพระภิกษุชาวไทยและเป็นที่เคารพนับถือของปูตินอย่างยิ่งท่านเป็นพระบ้านผมเองแหละท่านได้รับแจ้งให้เดินทางกลับประเทศไทยก่อนเพื่อความปลอดภัยและวันนี้ท่านก็เดินทางกลับมาประเทศไทยเรียบร้อยแล้วผู้ใหญ่จำนวนมากได้บอกให้ลูกหลานญาติพี่น้องทั้งในอังกฤษและรัสเซียกลับประเทศไทยโดยด่วนนี่เป็นสัญญาณหมายอะไรกันก็น่าคิดมากสำหรับประเทศรัสเซียได้มีการเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยชาวรัสเซียรู้จักกันดีรองศาสตราจารย์ดร.พระชาตรีเหมพันโทเจ้าอาวาสวัดพุทธวิหารเซนต์ปีเตอร์เบิร์กที่ปัจจุบันพระอาจารย์ชาตรีอายุ 53 ปีท่านถือกำเนิดที่จังหวัดพัทลุงเริ่มบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อพ.ศ. 2527 จากนั้นได้เริ่มเรียนศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรมโดยพระอาจารย์ได้ทุนมาเรียนที่รัสเซียปี 2539 เรียนจบปริญญาเอกจากคณะประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยคริสเตียนแห่งเซนต์ปีเตอร์เบิร์กด้วยทุนของรัฐบาลสหพันธรัฐรัสเซียนับเป็นปริญญาเอกใบแรกต่อมาอีก 2 ปีได้ปริญญาเอกใบที่ 2 ทางด้านรัฐศาสตร์การทูตภาควิชายุโรปศึกษาจากคณะรัฐศาสตร์การทูตจากมหาวิทยาลัยเซนต์ปีเตอร์เบิร์กและเป็นที่ปรึกษาให้รัฐบาลรัสเซียเรื่องความมั่นคงนับว่าเป็นนักวิชาการของไทยและชาวเอเชียคนแรกที่ได้รับอนุมัติให้ศึกษาในระดับนี้และทุนเล่าเรียนในระดับสูงสุดนี้รัฐบาลสหพันธรัฐรัสเซียก็เป็นเจ้าภาพอีกเช่นเดียวกันทั้งนี้ท่านยังเป็นอาจารย์ประจำสอนในคณะการทูตภาควิชายุโรปศึกษาและภาควิชาเอเชียศึกษามหาวิทยาลัยแห่งกรุงเซนต์ปีเตอร์เบิร์กประเทศสหพันธรัฐรัสเซียตั้งแต่พ.ศ. 2548 ในขณะที่เล่าเรียนศึกษาอย่างยาวนานอยู่ในรัสเซียนี้ท่านมองหาลู่ทางที่จะจัดตั้งวัดพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทขึ้นและก็ดำเนินการจนเสร็จจนเปิดวัดอภิธรรมพุทธวิหารเซนต์ปีเตอร์เบิร์กอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2549 จากวันนั้นก็นับเป็นเวลากว่า 10 ปีแล้วที่พุทธศาสนาในประเทศไทยได้เบ่งบานในประเทศรัสเซียทั้งนี้พระอาจารย์ชาตรีกับประธานาธิบดีปูตินรู้จักกันเพราะทั้งสองท่านเป็นอดีตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเดียวกันซึ่งก็คือเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก University ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของรัสเซียโดยพระอาจารย์เคยให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์ระหว่างพระอาจารย์และปูตินเมื่อถามว่าเคยพบกับปูตินไหมพระอาจารย์ตอบว่าเคยพบบ้างพร้อมทั้งมีการเล่าเสริมว่าปูตินเคยเป็นอาจารย์ที่นี่แต่เป็นอาจารย์แฝงปูตินศรัทธาพระพุทธศาสนานะรู้จักคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ด้วยเหตุผลทางการเมืองการปกครองจึงทำให้ประกาศชัดเจนไม่ได้
ขอบคุณทุกท่านจากใจครับด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษครับเพื่อเป็นการตอบแทนทุกๆท่านที่ร่วมสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับเมื่อสั่งซื้อสินค้าชุมชนครับยอดสะสมครบ 5,000 บาท รับฟรีเสื้อยืดทิศทางไทยมูลค่า 399 บาทจำนวน 1 ตัวครับยอดสะสมครบ 8,000 บาท รับฟรีเสื้อโปโลทิศทางไทยมูลค่า 439 บาทจำนวน 1 ตัวครับ ยอดสะสมครบ 10,000 บาท รับฟรีครับ เสื้อยืดทิศทางไทย มูลค่า 399 บาท และเสื้อโปโลทิศทางไทย มูลค่า 439 บาท อย่างละ 1 ตัวครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 กรกฎาคม ปี 2565 หรือจนกว่าสินค้าจะหมดครับ